ก็สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องชาวนา นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูปัญหายอดฮิต นะครับ ลูกค้าซื้อเครื่องมาพร้อม นะครับรถเอวอ่อนเอามาลากฟาง นะครับ แตก นะครับอ่างแตกตอนนี้เสนอลูกค้าไปนะอ่างใหม่ ห้าพันแปด นะครับอ่างใหม่ ห้าพันแปด ก็ ลูกค้าไม่สะดวกนะครับ ให้ปะ นะครับให้ปะตอนนี้นะครับมันก็วิธีที่เคยเห็นมาก็จะมีนะครับผ่า นะครับผ่าแล้วเชื่อม นะครับอันนี้ก็ กลัวจะไม่ทน นะครับก็ได้ได้วิธีใหม่มานะครับผมปะไปแล้วสามอ่างก็ยังยังยังไม่เคยเจอปัญหา นะครับ ยังไม่เคยเจอปัญหา เดือนนี้เจอมาทั้งหมดแล้วนะครับ เจอมาทั้งหมดแล้วสามอ่าง นะครับ ลูกค้าปะไปสองอ่างนะครับ เปลี่ยนใหม่หนึ่งอ่าง ก็เดี๋ยวเราจะเจาะนะครับเนี่ยเจาะ เจาะตรงนี้นะครับเจาะ เจาะและตาบเกลียวใส่นะครับ แล้วดึง ขันเกลียวให้ดึง นะครับขันเกลียวให้ดึงเดี๋ยวผมจะให้มาดูตอนผม เจาะเสร็จแล้วตาบเกลียวลงไปครับ เสร็จแล้วก็เจาะนะครับเจาะเดี๋ยวตาบเกลียว ตาบเกลียวแล้วขันให้ขาดครับแล้วก็เอาลวดเชื่อมเหล็กหล่อแต้ม นะครับเห็นรูไหม เดี๋ยวผมจะเอาลวดเชื่อม เหล็กหล่อเชื่อมนะแต่เราต้อง ตาบเกลียวครับ เดี๋ยวเอาน็อตอันนี้ขัน นะครับเนี่ยขันให้มันขาดขาเหมือนให้มันดึง นะครับแล้วเราใช้ดอกตาบเนี่ยตาบลงไป นะครับ ก็แต่ผมไม่แนะนำวิธีด้วยการเชื่อมทองเหลือง นะเพราะว่าทองเหลืองกับเหล็กหล่อนี่มันมันมันคนละเนื้อ นะครับ เดี๋ยวตาบนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู หลังจากนะครับทำเกลียวเสร็จแล้ว นะทำเกลียวเสร็จแล้วขันไปครับตัวหนึ่ง นะครับ ผ่าลงไปกลางเกลียวเลย หรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็แนะนำกันเข้ามานะครับ แต่ตัวนี้มันมันจะไม่ทะลุนะเพราะมันหนา พอมันหนาเราก็ใส่ไปเลย ใส่ เสร็จแล้วขันนะผมจะขันให้ขาดขาดขาแล้วขาดขาแล้วเราค่อยเอาลวดเชื่อมเชื่อม นะครับเนี่ย เสร็จแล้วมันจะประมาณนี้ แล้วพอได้ประมาณนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรามาผ่า นะครับจะเห็นมันเป็นแผล นะครับแล้วก็เชื่อมนะครับเชื่อม แล้วก็เชื่อม ถ้ากลัวไม่อยู่ให้ให้เอาแก๊สเผาก่อนนะแล้วก็เชื่อม นะครับส่วนถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับก็แนะนำกันเข้ามานะบอกช่างนะครับอันนี้ดีกว่านะครับแบบนั้นดีกว่าอันนี้เพราะลูกค้าไม่สะดวกเปลี่ยนอ่างนะถ้าเปลี่ยนอ่างงบมันก็จะหลายนะบานปลายแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับขออนุญาตมาแนะนำช่าง นะครับช่างที่ เป็นช่างรุ่นเก่าๆนะครับที่ รู้จัก ดี ไอ นะครับรู้จักระบบ ดี ไอ แต่ไม่รู้จักระบบแคมวาล์ว นะครับอันนี้ก็มันจะเป็น นะครับมันจะเป็นลักษณะของลูกสูบ นะครับที่เป็นรถแคม นะครับอันนี้ลูกค้าประกอบมาโดยที่ไม่หลบ ไม่หลบวาล์วนะครับ นะอันนี้เป็นลูกแรกที่คู่ตัวรถมานะครับเสร็จแล้วลูกมันแตก นะครับเนี่ยมันแตกปุ๊บก็ยกไปให้ช่างเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวน เปลี่ยนลูกใหม่ นะครับเปลี่ยนลูกใหม่ตอนนี้ช่างก็คงจะไม่ได้ดู นะครับช่างคงไม่ได้ดูได้ผมให้ดูลูกครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลูกนะครับที่มันคู่ตัว นะมากับคู่ตัวเนี่ยรอยดูเขาใส่มา มันไม่ได้หลบวาล์วมันก็แทก ก้านคดไปเลย เพราะว่าลูกค้าบอกไม่ติดแล้วฉุดเอา เนี่ยวาล์วมันก็แทก อันนี้เป็นลูกที่หลบมาแล้ว นะครับลูกค้าบอกว่าลูกลูกมันเป็นลูก ซี เอ็น ซี อันนั้นใช่ครับลูกค้าไปเห็นของจากธนกิจมานะครับอันนี้เราก็ใช้เครื่องกลึงทำเอาครับเครื่องกลึงเครื่องมิลลิ่งทำเอา นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับก็ ถ้าไม่รู้ก็วัดนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชัวร์ก็ ยกครับเดี๋ยวยกมานะครับยกมาทำได้ไม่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 ต้องกลัว นะครับหรือว่าสอบถามกันได้ โอ้เอาสปริงอันนี้ให้มันใส่ดิ ตัวแข็งเนี่ย เนี่ย บอกมันบอกมันบอกมันมันไม่รู้เรื่อง นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับลูกลูกเดิมมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นแคมวาล์วมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วแต่ step แคม นะครับอันนี้ผมหลบมาเผื่อเลยครับอันนี้ เขาน่าจะหลบมาสามมิล นะครับอันนี้ผมหลบมานะครับห้ามิลนะเผื่อลูกค้าอยากเปลี่ยนแคมเราจะได้ไม่ต้องทำลูกเพิ่ม นะเผื่ออนาคตนะครับอยากขยับ step นะครับ ไอ้ส่วนเรื่องปลาอ่างนะครับก็ประมาณนี้ นะครับหรือว่าใครมีวิธีที่ดีก็ ลองดูได้ นะครับลองดูบอกวิธีมานะครับอันนี้ผมว่าขันแน่นขันให้แน่นแล้วแล้วก็ ตัดทิ้งนะครับมันตัดขันขาดตัวนึงแล้วก็ตัดทิ้งตัวนึงแล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมนะครับเชื่อมดึงไว้ นะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงได้นะครับแต่วิธีที่ดีที่สุดคือต้องเปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยนใครเคยพบเจอปัญหาแบบนี้ก็ นะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าใครเคยเจอปัญหาแบบไหนกันบ้าง นะครับส่วนผมก็เจอมานะครับมันส่วนใหญ่จะเป็นอ่างพลาสติก ไอ้ถังพลาสติกนะครับรุ่นแรกๆนะครับมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับหรือเราเข่งสายพานตึงจัด หรือว่า เป็นที่ เราใช้นะครับหรือว่าเป็นที่ผู้ผลิตเราก็ไม่รู้ได้นะครับเพราะเราไม่ใช่วิศวกร นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องการปะอ่างก็ นะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเหลือแค่นะครับยกไปแต้มนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ